ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะครับผม Roblox ที่มี map ชื่อว่า The Back Room นะครับผม Start of Insanity นะครับ map นี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็น map แนว Horror เนาะก็เป็น map Back Room นะครับผมก็นี่เลยนะครับตามปกรูปภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็มากับเพื่อนอีก2คนเนาะก็จะเป็นยังไงนะครับผมก็เราไปดูกันในคลิปเลย นี่ไงเข้ามาแล้วอยู่ใน Backroom เลย
เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโอ้หันกล้องมีการเบลอร์ด้วยว่ะ
ค้นหาประตูสีขาว ตามลูกศรเหรอ
เอ้ยโอ้โห
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เชี่ย
มึงเลือกตามลูกศรไปเหรอ
ใช่
เชื่อใจได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยใครเดิน
เชี่ยอะไร
เมื่อกี้เสียงเดินเหมือนฟ็อกซี่เลยอะ เปิดไฟได้ด้วยนี่หว่า
ใครมันแหกปากเหี้ยอะไร <laughs> อยู่เนี่ย
เอ้ยรอก่อน
วิ่งมาดิ
รอ stamina ไม่มี
ก็ต้องหาประตูสีขาว
เฮ้ยนี่ไง การ
อะไรอะให้ไปข้างบนเหรอ
ลูกศรแม่งน่าไว้ใจมากเลย
อุ้ยอุ้ยตกใจ
นี่ไง
อุ้ยไปดิรอที่
เปิดท่อได้ว่ะ
หามันเป็นคล้ายๆอะไรวะ เครื่องมันคล้ายๆคัตเอาท์หาสี่อันแล้ว
อ๋อให้อยู่ห่างกับน้ำเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปันข้างหลังไอ้สัตว์ข้างหลังข้างหลังมาเป็นตัวเลยไอ้ ไปเรื่องของมึง
กูเลย
speedrun speedrun ห้ามมองพ่อกูแตกไอ้เชี่ยมันแปลว่าระวังนี่หว่าก็นึกว่าห้ามมอง
เฮ้ยเจอนี้
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
ไม่รู้ไอ้สัตว์
มันเกินใหม่เหรอ
อุ้ยมัน warp ได้
อ่ะฮะ
มัน warp ผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้
อะ
เร็วจัดเลย
เชีย
เอาล่ะมันก็น่าจะมาหาเราแล้วล่ะไป
อุ้ยไอ้เหี้ย
เชี่ย
ไฟดับมึงทำอะไร มึงทำอะไร
มันช็อตเหรอมัน
รีบ
ไอ้ไฟดับแล้วก็อยู่คนเดียว <laughs> สั่น มันอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่คนเดียวเลยสั่น
กดบนหน่อย กูไม่ เอาปื้มเอาปื้มอยู่ไหนไอ้สัตว์ไหนไม่เห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอคัทเอาท์เจอคัทเอาท์
นี่อยู่นี่
เจอคัทเอาท์
กดเลยกดเลย เฮ้ยปื้มปื้มเราเจอ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เดินตามทางมาเลยไอ้กัน
ไอ้เหี้ย ไม่กล้าเดินเลยสัตว์
มันคุยอะไรกับมึงอะ
เฮ้ยเดิน
มันกระซิบสั
เดินตามทางมาเลยพี่กูอยู่ปลายทางเนี่ย
มันกระซิบข้างหูไอ้เหี้ยเสียงเหมือนไอ้ป๊อปปี้อะเสียงเหมือนป๊อปปี้เลย
วัดชิงปิงป่องหรือเปล่า
ฮะไหนมึงบอกสุดทางรออยู่อ่ะกูเดินมาไกลชิบหายไม่เจอใครเลยเนี่ย
ถ้าเกิดเดินมาเจอทางแยกก็เลี้ยวขวามา
ให้อยู่ห่างจากน้ำถ้าเจอน้ำสีดำไหลออกมาให้อยู่ห่าง
ทางแยกไหนวะเลยละคัดเอาเต็มเลยคัดเนี่ยกูเจอคัดเอา
ปื้มปื้มอยู่ไหนอะกูไป คนเดียวแล้วนะ กดเลยกดเลย
นี่ไง หากี่อันอุ้ยไอ้คุยตกใจไหม
นี่ปื้ม เอา ปื้มอยู่คนเดียวนะปื้ม
อะไรก็อยู่ไกลกัน
เอาเหรอเอากูอยู่คนเดียวเหรอ
วายทิ้งมาแล้ววายกินโดนทิ้งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไฟติด ไฟติด อ้าวแล้วก็ดับแล้วก็ติดแล้วก็ดับ
โอ้โหกูตายแล้วไอ้สัตว์
ทำไมอะ
น้ำดำไอ้สัส
น้ำด
กูอยู่ตรงมึงไหน
กูอยู่ตรงมึงไหนปัน
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้น้ำดำนะ
ำทำไมวะมัน เป็นอะไรมันกลัวอะไร
เฮ้ยหรือว่ามันออกมาหรือว่ามันออกมาจากน้ำดำวะ
ไม่รู้อะ กูไม่รู้ตอนที่เราเจอน้ำดำมันก็ออกมา
มาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วหลังมึงอะ
โอ้
ใช่อ่ะ
เอ้ยมานี่ดิมึงเก่งอะไรยัง มันอมไปได้ยังไงวะ มันเดินหนีกูอะ
กูเจอบิตคอยน์เพื่อน
มา เฮ้ยบิตคอยน์มา
กูเจอบิตคอยน์
แบ่งดิแบ่งดิหักแบ่งหักแบ่ง
มันออกมาจากน้ำดำจริงๆเหรอวะ
ไม่รู้อะ อุ้ย
เอาแล้วมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
F เอ้ยกัน
วะ
F กัน F
ทำไมอะ
F F
ไม่เคยเห็นเอฟเหรอ
จดไว้จดไว้ ใครได้มาต่อตัวกูดีเออขึ้นไปดิ
อะไรอะขึ้นเองดิ
ขึ้นไปดิโดดหัวกูอะโดดหัวกูขึ้นไปอะ
<laughs> อะไรอะขึ้นดิขึ้นดิ
เอาไอ้เหี้ยมันขึ้นไปไงอ่ะ
กูเป็นสไปเดอร์แมน
โอ้เหี้ยแล้วชิบหายแล้วกู
เอา
มันได้ทำอะไรวะ
เฮล
มึงไปไม่รอเองอะ
เฮล กูเจอน้ำดำ
<laughs> มึงไปไม่รอเองอะ
เปิดไปได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาไอ้ปันหลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยเราเติมไปน้ำหมดไอ้สัตว์
มาดูมันวิ่ง
<laughs> มันไม่กินกูไอ้เหี้ยกูไปแล้วสัสมันไม่กินกูไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกู เปิดไฟเลยเออ
โอ้โหเกิดตั้งแต่ที่แรกพ่อ
เหี้ยเหี้ยเฮ้ยเปิดประตูอะ
เฮ้ย
เปิดประตู
เฮ้ย เหี้ยมันเห็นกู
เหี้ยอะไรสัตว์มันอยู่ตรงกูเนี่ย เอาไปละ
มันเดิน มันเดินไปหามึงแล้ว
เหี้ยกูปิดเลยกูปิดเลย
ปิดหาไม่
เฮล เฮล ช่วยกูที
เอ้าแล้วมันเดินมาหากูไอ้เหี้ย
แล้วทำไมวะ ไอ้กูทำอะไรเนี่ย
เอ้ยไฟเปิดโอ้ไฟติดไฟติด
โอ้นี่ไงไอ้ปันเอาเหรียญมาดิ
ไหนไหน
เนี่ยกูเลยมันต้องหยอดตู้นี่ไง
อยู่ไหน อยู่ไหนอะไรเหี้ย
เออมึงอยู่ไหนล่ะ เนี่ยมานี่มาดิ
เหี้ย เหี้ยช่วยกู
มาดิ มานี่
ช่วยกู เดี๋ยวปิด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 ดิปิดดิ
มันเข้ามาไม่ได้หรอก มันกระจอก
เนี่ยเอามาใส่ตู้
ไหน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 
เออนั่น
อ้าวหายไปแล้ว
เออได้อะไรได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
นี่ไง
เอาได้มาแล้ว
เอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะเฮ้ยน้ำอัดลม
เอาเวลาใส่มันเหรอ
ไม่รู้กูดื่มแล้วอ่ะ <laughs> เอาดื่ม
วิ่งเร็วป่ะ
หายเลยเฮียดื่มแล้วหายเลย
เรียบร้อย
เอา ฮะง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวเอาไม่ตาเลย
ง่ายอย่างนี้เลยอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์วิ่ง
อุ้ย ตัวอะไรคำรามไม่รู้
ดีนะกูโหลดช้ากูไม่ได้ยิน
โอ้โหย
เปิดไฟเปิดไฟ
ใครนำครับไปเลยครับ
กูไม่ท
นำเลยครับลูก
ใคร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 
ไอ้
กูให้5 บาท
ไอ้ตาที่แล้วใครผ่านก็ไปซะ
กู
ำเออ
ไอ้เกิดอ้าว
ไปซะ เปิดประตูให้
เฮ้ย
เฮ้ยไอตัวเหี้ยนั่นเปล่าวะ
อ๋อ อ๋อกันไอ้ ต้องไปทางไหนต้องสุ่มเอาว่าเราจะไปทางไหน
อะไรวะ อู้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 
ไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวนะให้
มึงมาอยู่ที่ไอ้แบ็ครูมาไอ้หนุ่ม
เอ้ยเดี๋ยวล่อมันมาแล้วเราก็เข้าประตู
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้เชี่ยมืด เอาไอ้กันอ่ะ
ไปการมาทางนี้อะ
กูมา กูไปอีกทางหนึ่ง
ไม่เจออะไรเหรอ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เคี้ยววิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์
อ๋อคือ
กูบอกแล้วไอ้
มันจะมีรอบมันมีรอบของมันอยู่มันมีรอบของมันอยู่
มันบอก
เฮีย กูตาย อุ้ยเอ้ารอดสวย เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยไอ้ปื้มเราอยู่ไหนวะอุ้ย ไอ้ด่านเนี้ยไอ้ปานต้องนำละ
เชี่ยสีม่วงเลย
<laughs> มึงไปไหนมึงไปอีกทางนึง
มึงไปไหนอ่ะ
จะไปสี
ทำไม
กูจะไปสีม่วงไอ้เชี่ยเจอลูกเจอ
ไปเหี้ยเฮ้ยไปที่มืดๆดีกว่ามืดๆแม่งเป็นอะไรที่ปลอดภัย
เฮ้ย มันเก็บ ลูกนี้ได้ด้วยว่ะ
อะไรมึงไปไหนของมึงอ่ะไอ้เหี้ยมีม่วงด้วย มันมีหลายทางว่ะไอ้ปื้ม
ใช่
ใช่เหรอ
เก็บลูกบอลได้ด้วย
อะอะไรนะ
<laughs> เก็บแม่ด้วย
<laughs> อะไรก็ถามดีๆอ่ะไม่ได้ยินอ่ะมาเลยมึงตามมามึงเจอเพื่อน
ไอ้เชี่ยประตูนรกไอ้สัตว์ obsidian ไอ้สัตว์
นี่ไงเพื่อนมึงเห็นปะ
นะ
กี่แขนก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านซ้ายอ่ะ
กูไม่ไปละ
มันเป็นคุยอะไรไม่ไป เหี้ยตัวเตี้ยเกินกูกระโดดไม่ถึงไอ้สัส
ไอ้การหลังมึง
ฮะไหน
หยอกหยอก
ไอ้สัส เหี้ยมันมืดเกินพวกมึงมากันสามคนดิ <laughs> เราต้องการสามคนมันถึงจะไปได้เกมมันบอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาทิ้งหลังมือหลังเมื่อกี้
กู FK
AFK หาไม่
มันมืดเกินว่ะ
มึงเปิดไฟอะ
เปิดแล้ว
ไปสามคนเนี่ยเหี้ย อะไรวะเดินอัดกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย เออนี่ไงเจอละ
ไหน จะยัง
สามเหลี่ยม
ไป กลับ
มึง
จากทางไหน
ก็เก็บด้วยดิมึงก็เก็บด้วยเดี๋ยวเผื่อกูตายกลับทางไหนอะ
ไป speedrun ก่อน
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
เออ เฮ้ยที่
ที่พูดเลยว้าว
เมื่อกี้ตัวกูลอยได้
อุ้ยประตูเปิด เอ้ยคุ้นๆเพื่อนเก่าเราหรือเปล่าวะ
อ่า happy happy
เอ้ยจบแล้วมาฉลองกันก่อนเลยมา
เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นรอก่อน
ไปไหนผิดทางไอ้สัตว์นั้นเรามามุด ไหนดูสิอุ้ยมืดตื่นสองทางเลยอะ ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดี
<laughs> คิดเหมือนกันเลย
ไป ไปทางขวาดีกว่า
โอเคกูไปขวา
คนละขวา
<laughs> ก็มึงบอกไปขวาเอ้าว่าไง
น่าเก็บแล้วเก็บเลยเอามาใส่มาใส่ใส่นี้อันนี้อะไรวะ
นี่ อะไรอะไม่ต้อง
นี่อะไรอะนาฬิกา
ใส่ อุ้ยสัตว์ระเบิด
เอ้ามึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ฮะ
อ๋อเจอละ
อยู่ใน map Roblox อุ้ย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 ไอ้ปัน
เอาเปิดได้กี่ครั้ง เพียอะไร
มึงเห็นไหม เหี้ยผีถือลูกโป่งไอ้ตัวเหลืองอะ นำดิ
ไม่ใช่หรอ
นำดิอยู่ไหนอะ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ปันมึงอยู่ไหนละไอ้สัตว์ประตูเปิดแล้วมึงอยู่ไหน
มาตรงกลางมาตรงกลาง
อันนี้มึงไปทางนี้ก่อนเนี่ยไปทางนี้ก่อน เออนั่นแหละมึงนำไป นำดิ นำดิ
ไอแนวเสา
นำดิ เหี้ยแล้วมันมีผีไล่แล้วกูจะเก็บของยังไงวะ นี่ไงได้ตุ๊กตาละ
ไหน
ได้ตุ๊กตาจากไอ้ที่มันมีผีอยู่อะ
เอามาใส่ดิ
ใส่ตรงไหน
เอาทางไหนมาเนี่ยเอาเราอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยกูอยู่นี่เนี่ย
ตรงไหนตรงกลางเหรอ
เออ ตุ๊กตาอยู่ตรงกลาง อุ้ยมันไล่กูไปกลับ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 อุ้ยแล้วจะบอกว่าเดินเร็วกว่ากูนะ
เชี่ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สมุนเพิ่งรู้เหรอ เอาแล้วมันเดินไปแล้วดูท่าเดิน
เอาแล้วมันไปหามึงแล้วปันมันไปหามึงแล้ว
กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ประตูเปิดแล้วมาดิ
ตรงไหนอ่ะ
ประตูเปิดแล้ว
ตรงไหนวะ
ตรงนั้นน่ะ
เจอแต่ปื้มเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะ
สวัสดีปื้ม
เนี่ยอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง เห็นปะ
ไหน
จ้าว่ะข้างหลังอะ
อยู่ไหน
ข้างหลังมึงง้อพี่
ไหน
เออมึงเดินตรงมา
เนี่ยเหรอ
พ่อมึงไงอีกขว
ไม่ใช่
ไปเลยเข้าเลย อุ้ย
ไหน
อุ้ย
ไหน
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
แล้วมันเลือกกูแล้วเลือกกูทำไม่อะไรอะ
เอา เอากูรอด
มึงพูดถึง
เออปื้มปื้มกลับปื้มกลับ
มันเลือกกูแต่กูรอดไหวน้อง
งั้นเราก็เหลือแค่ประตูตรงกลางแล้วดิ
ไปดิ
หลังมึงหลังมึงหลังมึง
แล้วเหรอ
อะไรคุย
ในตู้ตาเนี้ยมาจากไหน
เอามาจากห้
ห้องนี้เหรอ
องที่กูเดินไปเมื่อกี้
โอเคงั้นมามาตามมาตามมาอยู่ไหนเอาไปไหนแล้วเนี่ย
เออเหลืองกูไม่ตาม
มันเปิดตูตรงกลางอ่ะเปิดตัว
ไม่เปิดอะไม่เปิดอะ
เปิดตัวยังจุดยังไม่เปิดอ่ะเร็ว
ไม่เปิดอะไม่เปิดอะ
มึงจะออกไหมเนี่ย
ตรงไหน
อะไรของมึง
<laughs> ไม่เคยดูอ่ะ
เพื่อน
เหี้ย
เนี่ยอ่านแล้ว
เหี้ยเอาติดคุกแล้วกันมาดิ
ไม่อ่านอะ
เอามันเหมือนให้พังโคบาให้อาหารโคบามาพังประตู นี่ไง
เออ มึงก็รู้นี่ไอสัตว์
อาหาร เชี่ย
เฮ้ยเหี้ยห้างอีเกียปะเนี่ย
นี่ไงเจอแล้วเนี่ยโคบา
เฮ้ยนี่ไงสวิตช์ใช่ปะใช่ด้วยกด
กดไม่ได้
กดค้างอ่ะ
หาครีมเหรอ หาครีมมาตัด
อืมใช่ใช่
นี่ไงเจอแล้ว
เอาไปตัดเลย
เชือก
หาทางกลับเจอไหมหรอ
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ยากนะ
อ้าวเหี้ย
แล้วไงต่อมืดแล้วไง
ไปตรงประตูนั่นมั้ง
มืดแล้วเพื่อนมา อันเนี้ยกูว่ามีละอุ้ยขี้
ไป
เอ้ย
ปื้มปื้มปื้มมึงต้องมาดูปื้ม
มึงนำเลยมันทีโพสใส่กูแล้ว
มึงอยู่ไหน
สัตว์ตกใจมือเมาส์สะบัดเลยฮี
ปื้มปื้มเข้ามาเข้ามา
เมาส์สะบัดเลย
เข้ามา
เฮ้ยประตูเปิด แต่ไม้ขวางเอาไม้ออกไม่ได้นี่
เชี่ย
โดนเขาแล้ว
ตายเลยไอ้เชี่ยของหาใหม่หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริง
มันวิ่งไวนะมันวิ่งไวนะ
โอ้ยเหี้ยนะคนละตัวไอ้สัตว์ที่นี่ดำเมี่ยมเลย
แล้วไงเจออีกอะตัด
มันอยู่ไหนไม่เห็นเลย
อ๋อคือต้องตัดไฟไปเรื่อย
มันอยู่ไหนวะ
ๆกูตัดไปแล้วจุดหนึ่ง เฮียโชคดีนะกูผ่านแล้วว่ะ เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย โอ้โหย
ถ้าไม่ได้กูนี่ไม่ผ่านนะบอก
มัน infinity อ่ะมันเขียนบอกอ่ะ
PPT อะไรอะคนทำเกมไม่ต้องมีขี้เกียจกันบ้างแหละ
ผมดาบไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอ๋อเชือกไอ้สัตว์
เชือกตรงไหน
ฮะ
เชือก
ใส่ดิ
ตรงไหนวะเชือก
หาเชือกเนี่ยไอสัตว์มึงไม่เห็นนะเมื่อกี้มันว่ามันรูปมันวาดอยู่ข้างๆกูก็เพิ่งเห็นเนี่ย
ทำไม โอ้ เออก็ไม่ดูไง
เหี้ยโง่จัด
<laughs> ก็ไม่เห็นไง
ไม้หนึ่งเชือกหนึ่งไอ้เชี่ย
แล้วคราวนี้เชือกอยู่ไหนอะ
เออ กูเจอแต่ไข่ไดโนเสาร์เนี่ย
หาไม่ได้กูกินข้าวเหรอ
ดีจริงๆอ๋อพูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยอะ
อ่ะเชี่ยง่ายคือ ไปกลับเลย กูเจอไข่ไดโนเสาร์ของไอ้ปื้มด้วย ไม่นะเหรียญไม่นะบิตคอยฉันต้องหายไปอีกแล้วเหรอ
อะไรวะ
ต้องโดดไปใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กูตาย
มึงมึงไม่กันไปทางนู้น
ไง
ทางนี้เว้ยแล้วมึงรู้สึกว่าท้อทันทีอ่ะ มึงจะท้อเลยอะ
รออะไร กูอะไร
เข้าไปดิ เข้าไปดิมึงหากันยาวๆอ่ะ
คุณ สามารถปีนขึ้นไปบนชั้นได้
มึงอ่ะ มันยาวๆไอ้เหี้ย
อะไรยาวๆวะ โอ้ กูเห็นละโอ้โหแม่งคานเลยเหรอโอ้ไม่ยากนะ
ฮะ
มันคานเลย
ไม่ มึงขึ้นไปได้ไง
ก็ปีนปกติ
ปากกลัวไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยปากกลัว
อุ้ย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  ไปละไปละ แม่งคานได้ตัวนี้
อุ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไปเลย
อะไรมันให้เก็บอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรก่อน
มันไอ้พวกนี้
อ๋อ
อ๋อรู้ละอ๋อเข้าใจคือต้องเก็บเศษรูปภาพ
ไหนวะ มึงอยู่ไหนอะกูมองไม่เห็น
เหี้ยแต่ละคนนะมึงยืนนิ่งกันหมดเลย <laughs> มึงดูไอ้ปื้มยืนโคตรนิ่งอ่ะ <laughs> ตายตายเลย ต้องหาเศษรูปภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นมือสไนด์ให้
ไม่เป็นไรเกรงใจ มึงลงมาช่วยหาเรื่องนี้
กูไม่รู้
เหี้ยไดโนเสาร์ปีน
อย่าแม่งเดินไปตรงกู
ไดโนเสาร์ปีนได้กูเจอรูปภาพแล้วแต่กูไม่กล้าลงไปเก็บอ่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหลังมึง
เดี๋ยวจะอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ไหน
กลางไปแล้วกลาง
อะ
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรนะ
ติดมันติดบั๊ก
อะ
กูถามเหมือนกันกูไม่ลงไปเก็บหรอก
เออมัน warp ได้มัน warp ได้
เนี่ยได้รูปภาพมาแล้วเนี่ย
มัน bug เอ้ยมัน bug ตรงกูรัวๆเลยเนี่ย
จริงอะ แล้วบัคเคียอะไรกูต้องเอารูปไปใส่ตรงนั้นเลยจ้ะ
เออ มันเดินแล้วเดินแล้ว
ไปบักตรงจุดที่กูเอารูปไปใส่ แต่กูเห็นมึงอยู่อะ
<laughs> มันติดบั๊กอีกแล้ว เฮล
เอลเชียอะไรมึงอะรอมันออกมาก่อนเดี๋ยวตัดตรงนั้นต้องเอารูปไปใส่
ไปแล้ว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 ไปตรงปื้มแล้วกันระวังนะ
ที่กูรีบปีนขึ้นเลย
ไปลง
เออให้ไปทางมึงแล้วนะเว้ย
วิ่งวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
มึงสั่งอย่างเดียวมึงทำมั้งดิไอ้สัส
<laughs> ให้กูทำไงอ่ะ
มึงไปหาอีกสิอีกอันหนึ่งมันเหลืออีกอันหนึ่งอะชิ้นที่หนึ่งอะ
มันอยู่มันอาจจะอยู่ฝั่งโน้นก็ได้
ไปเลย
เออมึงก็ไปหาสิแล้วมันอยู่ไหนอีกอะไอ้โล้นอยู่ไหนไอ้โล้นอะมันอย่าล่อนะ
ไม่
เฮียมึงเห็นไหมนะมึงเห็นไหมมึงดันกูดำเฮียอะไร
ไปแล้วไปหา
อีกอันหนึ่ง
ไอ้ที่อยู่นี่ไงสัตว์ร้องใหญ่
อุ้ยกูเจออันที่หนึ่งแล้ว กูเจออันที่หนึ่งแล้ว
ใส่ดิ
ใส่เฮียอะไรไม่ช่วยกูหาเลยสัตว์ เอ้ยอ้าว อ้าว เกมจบ
กูโดน
เกมจบพอดี
เอ้า
เกมจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอ้ย
อ้าวจบแล้วอ้าว
อีเหี้ย
easy ว่ะ
กูเฮียวะมาอีแมปต่อดีกว่า
map หนึ่งเชี่ยแค่นี้กูก็ตัดจะตายแล้วไอ้เวน
แมปอื่นต่อดีกว่า
โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ขอฝากติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ